สองหนึ่ง let's go
ว้าว
ว้าว Bee swarm is coming ว้าวว้าว
ว้า
ว้าว
ว้า
ว
ว
ว้าวชี่
ว้าว oh fucking shit oh my god
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
อ้าว
ว้าวฮะ
อะไรวะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยปืนกลางมึงดูตรงกลางดิเอาเอา
โอ้ย
เฮ้ย
โอ
พึ่ง
คืออะไรอ่ะเฮ้ย้
โอ้ยพึ่งเฮ้ย
ว้าว
โว้วโว้ว
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรเฮ้ย
ร้านดีดีช็อปขายไก่ตันราคาถูกผลโมจิผลพ้าเยติมีครบและเผ่า วี สี่ เผ่ามังกรมีเพียบรับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูกรับเติม Robux แท้กด game pass rate ดีมีประกันใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับอีกอย่างหนึ่งเลยครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเบียร์โกการได้จับเดตแล้วเหรอน้องชายสิบห้าทีเหรอ
รออะไรพี่ชายเนี่ยมันน่าจะอีเวนต์ใหญ่ด้วยนะตอนเนี้ย
มันมันคืออีเวนต์ใหญ่คืออะไรอ่ะมึงอัปเดตอะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เห็นมานะอีเวนต์ก่อนมาพี่อ้นอีเวนต์ก่อนมาไหมอุ้ยมาแล้วมาแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่เหรอโอ้โหคนเล่นสิบล้านคนอ่ะไหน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 
รออะไรอ่ะ
เข้าเกมเลยเข้าเกมเลยละกัน
พี่เข้า เข้าเซิร์ฟวีผมมาเลยเข้าเซิร์ฟวีผมมาเลยตอนนี้ด่วนเลย
โอเคโอเคโอเค เอาล่ะคนดูครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟวีของไอเบียนะโอ
อุ้ย้
เบียร์มึงคิดว่าได้ได้วีป่ะโว้โว้โว้อะไรอะอะไรจอกูสั้นจอกูสั้นเบียร์
โว้ว
จอพี่สั้นอะไรอะ
หายไปแล้ว มันคือ black hole เว้ยเมื่อกี้เนี่ยมันให้มาโดดเล่นๆเว้ย
อ๋อ โว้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 อะไรอะ
นี่นี่ นี่นี่นี่พี่พี่อ้อนพี่อ้อนพี่ลองมาดูไล่ผมตอนนี้ไล่ผมอ่ะมันเหมือนมีอีเวนต์อะไรไม่รู้เว้ยเป็นฝนตกเป็นช็อกโกแลตเป็นวิลลี่วองก้า
ไหนวิลลี่วองเกอร์
เนี่ยพี่ดูต้นไผ่ผมเนี่ย
ไหน
ต้นไผ่ผมสีดำเลยเนี่ย
อุ้ย
มันเคลือบช็อกโกแลตเนี่ยดูดิเชี่ยดูดิ
อ่าคนโดนอ่าขโมยได้ไหม
ฮะ
ขโมยได้ไหม
จะลองขโมยเหรอ
อันนี้คือมันกำลังอัปเดตถูกไหม
ใช่อีกเก้านาที
เก้านาทีนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตดอกนี้ไปเลยละกัน
ฮะฮะดอกไหนนะ
ขายหน่อยละกันขายเลยละกันขายเลยละกันอุ้ย
ว้าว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 
ว้าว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 
ว้าว
ว้าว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 
ว้าวอุ้ยลองกระโดดลองกระโดดว้า
ว้าว
ว
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ shit ครั้งแรกที่ Roblox ว้าวว้าวว้าวไอ้ที่เหมือนฟอร์เหมือนเหมือนเหมือนเป็น
โอ้ fuck ว้าวว้าว
Fortnite เลยอะน้องชายเนาะ
รออะไรอ่ะมีอีเวนต์อย่างเงี้ยเยอะๆอ่ะอุ้ย
ว้าวว้าวว้าว เอ้ยเอ้ยถ้ากูถ้ากูเร่งเร่งการเติบโตมันจำเป็นป่ะมันหรือว่าไม่จำเป็นเร่งการเติบโตพืชอะ
อุ้ย ตอนนี้ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเฮียตอนนี้ยังไม่จำเป็นเฮียมันจะมีอีเวนต์เว้ย
ไม่ไม่ไม่คือคือกูไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมปล่อยพวกพืชเลยใช่ไหมหรือว่าต้องเก็บเก็บเก็บตอนนี้เลยแล้วก็
ใช่ ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนตอนนี้รอมันมีอีเวนต์มันเอาอะไรมาเว้ยเผื่อเราพืชเรามันจะได้แบบ
ไม่แล้วแล้วแล้วพืชเรามันจะโตกว่านี้เหรอถ้าถ้ามันมีอะไรอะ
ใช่พืชเราจะราคาแพง
ถึงมันลูกเล็กก็ราคาแพงอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ ใช่ถ้ามันโดนอีเวนต์นะ
แล้วนี่มันทำไมมันไม่โดนสักอย่างวะ ดูไงวะว่ามันโดน
มันยังไม่โดนพี่ อันนี้มันยังไม่โดนมันให้ให้มากระโดดเล่นๆ
อืม
ขำๆนี่ขนาดขำๆนั่นเนี่ย
อ๋อ โอ้โหคุณนึกว่ามีเอฟเฟกต์อะไรโดนต้นไม้กูแล้วนกฮูกแม่งมองกูเว้ย โอ้ shit เออนกฮูกแม่งมองตามวะ
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวเรารอตอนอีเวนต์มันมาแล้วกันนะคนโด เฮ้ยมันให้กูเต้นเหรอเบียร์
รออะไรอ่ะดูดิอุ้ยเว้ย
เฮ้ย อยู่ในเครื่องติดปะเนี่ยเฮ้ย
เว้ย เว้ยอีเดโลอีเดโล
โอเคครับผมโว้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  เฮ้ยเบียร์คือร้านนะ
เหมือนจะเป็นดีเจว่ะ
เอ
เป็นคอนเสิ้ร์ตอ่ะ
ย คอนเสิร์ตในเกมว่าเฟี้ยวว่าก็ฟอร์ไนท์ป่ะเนี่ย
คุณคุณ
ขึ้นขึ้นนั่นเนี่ย อีกหนึ่งนาที
มันเหมือนจะมีผึ้งนะเหมือนจะมีผึ้งนะ
มีพึ่งด้วยเหรอ
เออ
เสร็จแล้วไอ้เหี้ยกูจะกูจะเคลียร์ไฟล์ว่ะ
โอเค อะไรอัดคลิปอยู่น้องอัดคลิปอยู่เว้ยอัดคลิปอยู่เฮ้ยเฮ้ยกูได้อะไรอ่ะ
อะไร ได้อะไร
กูได้อะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ตรง infinity อะไรนะ
ได้อะไร
follow เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่ได้อะไรวะ
คืออะไร
Apple Seed เหรอ
กูนึกว่ามันออกดิสหมดไอ้
โอ
อ๋อต้น
เย็ดแม่มัน้
what the
ซีด
หนีกูอยู่ห้องนี้เฉ
fuck
ย
โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมปลูกต้นนี้กันละกัน มึงมารดน้ำเนี่ยน้องชายรดน้ำให้พี่หน่อย
โอ้ยต้นยัง ต้นยังกากอ่ะ
อะไรอะพี่อ้นพี่ได้อะไรอ่ะพี่อ้น
แอปเปิลครับแอปเปิลอะไรก็ไม่รู้ครับ
โอ้ต้นโคตรกากอ่ะ
เป็นไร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 เอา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 
อุ้ยมามามายืนรอเลยเลยยี่สิบวิเร็ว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 
โว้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 
โอ้โห
เชีย
โว้
แอนโว้ชิตโว้ชิต
ฉันตื่นเต้นฉันตื่นเต้น
ฉัน
ตื่นเต้นมาก
ตลอดทั้งชีวิตฉันฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเว้ย
ใช่
ชีต
เจ็ด
โว้
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go
โว้
ว้าว Bee swarm is coming ว้าวว้าว
โว้
ว้าว
ว้าว
ว้าวชี่
ว้าวโอ้ fucking shit oh my god
อุ้ย อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
โอ้
อ้าว
ว้าวฮะ
อะไรวะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยปืนกลางมึงดูตรงกลางดิเอาเอา
โอ้ย
อุ้ย
โอ
พึ่ง
คืออะไรอ่ะพี่
้
โอ้ยพึ่งเฮ้ย
โว้
โว้วโว้ว
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรเฮ้ยคืออะไรคะซีน
เฮ้ย
คาซีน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 
พี่
ข้อ
เฮ้ยคาซีนมาหาอุ้ย
ข้อฟี่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยโดนต่อย
โอ้ย
โอ้
เจ็บตืด
อืมเข้ารู เฮ้ยหมาเห่าว่ะโอ้หมาเห่าเวิร์น
โอ้ย อุ้ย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 
มีคนโทรมาเวิร์นโอ้โหมีคนโทรมาเวลานี้ สุดยอดจริงๆเลย
ปีศาจโทรมาเพื่อน
อุ้ยมา
โอ
โอเค
แล้ว
เค
ยังไงอุ้ย
มาเดี๋ยวเรามาดูตรงกลางกันดีกว่านะครับผมมันเป็นอะไรเนี่ยน้องดูดิอุ้ย
เช็คก่อนเลย
เช็คเด็ดกิ้งเลยโอ้โหห้าสิบนาทีว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
มันต้องให้ผลเว้ยเมื่อกี้เหมือนผมจะได้มานะผลเหมือนเลอะเลอะน้ำผึ้งอะเฮียหาก่อนเมื่อกี้นี้เหมือนเด้งมาอยู่
ไหน
มันต้องเอาเอาเอาผลแล้วน้ำผึ้งไปแลกเว้ย
ไหนอะ
หาอยู่นี่
อะไรอ่ะ
ไหนคนดูบ้านไหนมึงวะ
บอกอยู่ โอ้ชิต
นี่นี่ติดแล้วติดแล้ว
ไหน
กำลังเอาอยู่เนี่ยมันนึงชิบชิบเอายากว่ะ
ขอดูหน่อย โอ้ my god อัปเดตนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันมี
เนี่ย
shop มาดู shop ก่อนแล้วกัน อ๋อมีพืชผักให้ให้ปลูกแบบว่าให้ตกแต่งด้วยนะเออเป็นต้นปลอมป่ะดูตรง shop ดิน้อง น่าใช่นะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ลองซื้อมาไหม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ดอกไม้ คือลานวะฮาเบีย
ไม่น่าใจว่ะพี่
มาอัปเดตแค่เนี้ยนะ
เอาเด็กแค่พึ่ง
แค่พึ่ง
เอา อย่า
เออแค่พึ่งจริงๆนะ
หูแต่ราคาอัพเยอะนะดูดิอันนี้ดูที่ผมถือนี่นี่มันติดเหมือนเป็นติดเลอะน้ำผึ้งอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรวะ ไหนไหนไหนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
พี่ลองไปแลกเดี๋ยวเอาลองไปแลกไอ้ตรงกลางนะ
อ่า อันอันนี้อันนี้คืออันใหม่ใช่ไหมที่มันเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่นี่นี่พี่ไปแลกกับตัวนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ขอแคปก่อน ใช่เหรออันอันนี้คืออันใหม่เลยใช่ป่ะเบียร์
ใช่
นะ
อันใหม่เลยไหนลองแลก
อุ้ยได้ได้ได้เห็นไหม
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
แปดจุดแปดเว้ยอีกนิดเดียว
มันได้อะไรอ่ะโอ้มันต้องให้ได้สิบกิโล
โอ้
มึงมีไหม
กำลังหาอีกเนี่ย
โอเค เฮ้ยไอเบียร์ได้มีของดีเยอะว่ะ ทำอีเวนต์ใหม่หน่อย พี่ขอยืมก่อนพี่ขอยืมก่อน
นี่ติดอีกแล้วอู้ติดอีกแล้วเหมือนผึ้งมัน
โอ้สวยสวยสวย โอ้เหมือนเพื่อนมันพึ่งมันบินมาเว้ยใช่ไหม
ใช่ใช่มัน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 บินเนี่ย
เฮ้ยของกูก็มีป่ะของกูก็มีป่ะ สีทองป่ะที่มันเป็นสีทองหน่อยใช่ป่ะ
ไหน ใช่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 สีทองสีทอง
เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะของกูเฮ้ยนี่เอ้ยไม่ใช่
นี่นี่นี่ อ่าอ่าเร็ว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 
เฮ้ยไอเบียร์ไม่มีของจริงว่ะ โอเคไอ้นี่ต้นต้นดอกทองนี่มันคืออะไรวะน้องชายบนโกเหรอ
ไปดิไปดิ เอ้ยอันนี้อันนี้ก็อันนี้ อันน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ไหนน้ำผึ้งไหน
เนี่ยดอกทองเนี่ย อีดอกทองเนี่ยเอา
น้ำผึ้งเหรอ
โอ้น้ำผึ้งหมดเลย
เฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวลองกดก่อนกดก่อนไหนไหนอุ้ยทีมสองนาทีป่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอุ้ยสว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 ยน้องสวยสวย
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันจะคั้นน้ำเป็นน้ำผึ้งแล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ผึ้งไป กินกินข้าวที่บ้านห้องกูหรือเปล่าเนี่ยบ้านกูเหรอ
ที่ที่อะไรนะ
ฮะฮะ
ที่บ้าห้องอะไรนะ
ที่บ้าน
ที่ห้อง
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านไม่ผิดที่บ้านรอ
เมื่อกี้ได้ยิน
สวนครับพี่
บ้าห้องนะเมื่อกี้ได้ยินบ้าห้อง
ที่สวนที่สวน เออแม่งเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะสุดว่ะสุดว่ะ
ว้าว
แต่คือคือ
สุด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 
คือแม่งกูชอบตรงที่แบบว่าตรงที่มันแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยนะคนดูผมว่าโอเคเลยอ่ะ
ลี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 
เออแต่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 ผมเห็นคน บางคนมีของดีว่ะขอขโมยเลยแล้วกัน
สุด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 ลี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 
ไหนละไหนละ อุ้ยอุ้ยไอทีมเอาให้กูยับเลยน้องชาย
ดูดิ
มา
ใครนะ
อันนี้รูเบน
เอารูเบนเหรอโอเคน้องสวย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  เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะได้อะไรนะคืออันเนี้ยเราไม่ได้ไปดู sneak peek ด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือสดๆเลย
sneak peek ก็ไม่รู้สดๆเลยก็คือ ผมไม่รู้นะคือช่วงเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยคนดูมันจะมีผึ้งตรงกลางแล้วแล้วก็มีโอกาสติด stat ก็คือเนี่ยเห็นไหม คือเมื่อกี้ผมไม่มีนะไอไอพวกเนี้ยเนี่ยไอต้นต้นอะไรเขาต้นละมะพร้าวใช่ไหมก็มีละ
ใช่ ใช่
ใช่แล้วกูเป็นไข้ด้วยช่วงนี้ คันจมูกจริงๆ เอ้ยเอ้ยจิ้งจอกกูแม่งไปเอาของมาให้ว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยผมได้จิ้งจิ้งจอกมาเอานี้ให้ผมนะ
ฮะ พี่มีแรคคูแล้วเหรอ
เออลิงคอเออแลคคูนแลคคูนไม่ผิดแลคคูน
เฮ้ย เฮ้ย ใครเข้า ใครเข้ามาเนี่ย ใครเข้า map มาเนี่ย เอา
แลคคูนมาเอานี้ให้ผมนะเอาเอาเอา
อุ้ย
เฮ้ย เดอะ
เอาเอา
เดอะ เดอะซีซิกเข้า map มาเนี่ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูล่ำเลย
อ้าว
เย้
แหละเดี๋ยวกูล่ำเลยแหละแค่นั้นเอง แตกเลยแหละ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้เนี่ยที่มันคั้นออกมามันได้เลยนะคนดูก็คืออีกสี่สิบวินะ เดี๋ยวเรามาดูด้านของนี่ดีกว่า seed มี seed ใหม่เข้ามาหรือเปล่ามีพวกต้นไม้ใหม่ด้วยหรือเปล่ามาดูละกัน เหมือนมีไหมดูดิไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี โอ้ว้าว
มันน่าจะอัปเดตพวกอีเวนต์มาซะมากกว่านะแบบเช่นผึ้งอะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นผึ้ง อืม
ใช่
แต่ก่อนที่มันจะอัปเดตอ่ะมันมีเลยนะเบียร์
ก่อนที่มันจะอัปเดตมันจะมีมี
มี
black hole มา
เออ
เหมือนจะเป็นมามาเหมือนเป็น Easter egg
โอ้แปลว่าถ้าเท่ากับเท่ากับเท่ากับว่าอันเนี้ยเอ่ออีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเนี่ยเนาะเดี๋ยวเรามาซื้อกันดีกว่าเลยคลิปหน้านะคุณดูคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาเล่นอีเวนต์นิดหน่อยก็คือด้านของเอาผลไม้แล้วมา craft กับตัวตัวนี้นะเอาให้ตัวเนี้ยแล้วมันก็จะ craft เป็นน้ำผึ้งอะนะมันได้ละ
ใช่ มันทำอะไรได้ พี่ลองดูดิน้ำผึ้งเนี่ย
เฮ้ย บวกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงนะ เฮ้ยกูขายแล้วมันได้อะไรอ่ะเมื่อกี้จริงๆหายไปเลย เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย มีอยู่ไหมมีอยู่ไหมเดี๋ยวพี่ขอลองดิ มีอยู่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บปุ๊บ
โอเค เดี๋ยวผมรอรออีกทีหนึ่งนะคนดูผมจะลองใช้เนี่ย เนี่ยมันเฮ้ยกูมีจริงเว้ยมันเหมือนมันเหมือนเอาไปแลกได้ป่าวะ
โอ้พี่พี่เห็นป่ะไอ้ล่างซ้ายอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นเลขน้ำผึ้งเนี่ย
อ๋อไม่ไม่
พี่ดูดิ
ใช่ใช่ไหมมึงเป็นไหม
ใช่ป่ะ เออ เป็นรับมาละ
เออพี่ก็เป็นเว้ย
ลอง ลองคุยกับผึ้งนี้พี่ลองมาคุยกับผึ้งนี้
คุยตรงไหนอ่ะ
เนี่ย What your I want to trade honey
โอเค
นี่ไง ผล honey นี่ไงผลใหม่หมดเลยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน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 
พี่ลองมาคุยกับผึ้งพี่มาคุยกับผึ้งเร็ว
อ่ะแล้วตรงไหนแล้วก็ตรงไหน
I want to trade honey
I want to trade honey อ่ะโอเคอันนี้
ใช่ เนี่ยมันจะมีผลพืชมีอะไรใหม่หมดเลยอุ้ย
แล้วก็เออว่าสวยสวยสวยเออเออเออว่า เฮ้ยใช้ผึ้งสามอัน honey
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะมีคนดูดิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
ว้าวโดนผึ้งเว้ยมาแล้วเว้ย
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยแบ็คโฮอ่ะ
มาว่ะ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 
โอ้นี่ไง มันมีผลใหม่ มีผลกุหลาบ มีอะไรด้วยเนี่ย เนี่ยผมได้ซีกุหลาบมาเนี่ยพี่อ้น
ไหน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 พี่ขอดิน้อง
พี่ซื้อเนี่ยสุ่มเลย
อุ้ย อุ้ยพี่พี่ได้พี่ได้ซีดอะไรไม่รู้ว่า กูซื้อเลยแหละไม่สนหรอกเออกูซื้อเอ้าสี่สิบอันโอเคสี่สิบอันมึงเอามึงเอามาเลยมึงเอามาเลยเดี๋ยวพี่เฮ้ยมันมันข้ามเวลาแล้วไม่ได้เว้ย
ใช่เหรอ
โอเคงั้น
ซื้อด้วย Robux ดิเฮีย
มันซื้อไม่ได้ได้หรอ
ซื้อได้เปล่า
เฮ้ยได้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 ห้าร้อย Robux นะ
โอ้โอ้จัดดี
อุ้ย ว้าว
เฮ้ยเอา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 มึงช่วยกูรดน้ำนะโอเคมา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  จัดไปเลยละกันนะผลใหม่นะผลอะไรก็ไม่รู้อ่ะต้นอะไรไม่รู้อ่ะ มา อยู่เลยละกันมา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 ช่วยกูเด้ช่วยปลูกเด้ น้องชาย นี่ แบบนี้เว้ย ตรงนี้เลยอ่ะปลูกตรงนี้นี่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 เขาเรียกว่ามึงอ่านให้กูเด้น้องชาย
ไหนกำลังไป อ่านมันอ่านว่า hard fruit เหมือนจะเป็นผล
โอ้ยตัวแล้วตัวแล้ว
ผลไม้
อุ้ยต้นใหญ่เนี่ย
ตัวแล้ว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 อุ้ยมาว่ะ เฮ้ย โว้โว้โว้อุ้ยตัวใหญ่
หุ้ยต้นอะไรอ่ะ
เฟี้ยวว่ะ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  เจ๋ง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 มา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  เดี๋ยวผมเอาอีกอันเลยแล้วกันนะ ลงทุนหน่อยเว้ย โอเค เอาอีก seed หนึ่งนะมันมันมีสอง seed มันมีสอง
เหมือนจะ เหมือนจะเป็น
seed กูเก็บหมดทุก seed อะ
เหมือนจะเป็นลูกมะเฟืองนะ
อันอันนี้มันก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้มึงดูก่อน ไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วไหมนะอันเนี้ย ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะอันเนี้ยมันมีอยู่แล้วปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ปลูกนะตรงนี้ อันเนี้ยมันมันมีอยู่แล้วปะเนี่ยมาดูดิ ต้นละ เบียร์
ไหนกำลังไปอืมอืม
แป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะ
ต้นแอปเปิลเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองชี้ชี้ชี้อยู่ข้างตรงนี้ไม่ใช่มันอยู่ตรงดินอ่ะเฮ้ยเอาหายไปละ
อันนี้ต้นแอปเปิล อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เพิ่งมา
ใช่เหรออันใหม่หมดเลยใช่ปะ
โอ้รดน้ำเลย
ไปดิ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 เออสวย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  สวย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  เฟี้ยวว่ะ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 เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เดี๋ยวขอกดตรงนี้เลยแล้วกันนะ
อุ้ย ต้นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมขอกดตรงนี้เลยแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมนะใส่เลยกันโป่ง เบ่ง โอ้ ต้นพึ่ง
ว้าว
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 อันอันนี้
ว้าว
มันก็
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับอะไรไม่รู้ว่าลูกอะไรไม่รู้ว่ะเบียร์
ฉันตื่นเต้น
โอเคนะก็จะประมาณนี้นะต้นเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ว่าต้นใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ มันอาจจะมีอะไรเยอะแยะมากกว่านี้เนาะแต่ว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูอีเวนต์ดีกว่าตรงกลางว่ามันขายอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็ผมได้มาสองต้นนี้นะอันนี้เป็นต้นใหม่นะน้องๆบอก อันนี้นะสองต้นนี้นะเป็นสองต้นใหม่ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเฟี้ยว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  ผมยังไม่รู้ว่ามันโหดหรือมันกากนะอันนี้เราเราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนมันเป็นของใหม่นะครับผมก็เลยเก็บไว้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะการอัปเดตในครั้งนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผึ้งอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดเยอะกว่านี้เพราะว่าคลิปนี้ผมมาทำชิวๆนะครับผมว่า มันกำลังอัปเดตแล้วคนเล่นสิบกว่าล้านนะตอนนี้ลองคิดดูดิ
อะไรอ่ะ
เออรอนานนะครับอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่ seed pack เหรอ seed pack อะไรวะขอดูดิ ขอขอขอดูหน่อยขอวัด weight หน่อย อาจจะมีอะไรดีๆเฮ้ยสุ่มสุ่มสุ่มเฮ้ยสุ่มได้ว่ะ
วิ กูมีผลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ได้ mythic ว่ะเอาได้ของอลานวะ มันจะของดีนะ
ของอลาน
วางเลยแล้วกัน นี่ ได้ตัวนี้มานะ เนี่ยอันนี้มีอยู่แล้วป่ะทีมเนี่ย อันนี้กากใช่ป่ะ
อันไหนวะ
เนี่ย ที่ก็พี่ของกูอะ
Purple ไม่รู้ว่า ต้นอะไรวะไม่เคยเห็นวะ
ไม่รู้ว่าเออต้นใหม่หรือเปล่าไม่รู้น่าจะมีต้นใหม่เยอะนะยังไงก็ลองไปดูที่อัปเดตแล้วกันนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะทีม กับอันเบียร์
Yes.
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you see you รักนะเจ้าอ้วน